สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาจัดอันดับอัปเดตที่พี่ปอชอบมากที่สุดเลยนะจ๊ะ เรียงตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเลยว่าอันไหนชอบมากชอบน้อยนะจ๊ะ แต่ก็มีอันแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะว่าอันดับหนึ่งนี้คือชอบอะไร ตามไปดูกันเลยจ้า อันดับหนึ่งนั่นก็คือ นี่เลยจ้า ชุดต่างๆที่เขาอัปเดตมาให้จะบอกว่าน่ารักมาก โดยเฉพาะชุดนี้พี่ปอให้เป็นอันดับหนึ่งของชุดเลยนะคะ ชุดนี้เห็นไหมมีปีกแบบว่า เป็นนางฟ้าเหมือนในป่าคล้ายๆ เออคิสซี่อ่ะ ใครเล่น อาร์ วี มันจะคล้ายมากเลยนะตัวเนี้ย แต่เขาไม่ได้อัปเดตมาแค่ชุดเดียวนะจ๊ะ ครั้งนี้เขาอัปเดตมาถึง สาม ชุดด้วยกัน และก็มีชุดมนุษย์หิมะนี่ เป็นชุด snowman หรือเปล่าอ๋อนี่ไม่ใช่ snowman นะ Snow Girl หรือเปล่า นี่ อ่า น่ารักแบ๊วๆเข้าไปอีก เออ ก็น่ารักดีนะ เอาไว้ทำอะไรยังไม่รู้เลย อ่ะ ในอัปเดตก็เป็นชอบชุดอันดับหนึ่ง เพราะว่าพี่ปอชอบชุดนางฟ้ามาก อยากให้มีมากๆ แล้วก็ได้แล้วคือสุดยอดมากเลย อ่า เลยให้เป็นอันดับหนึ่งนะจ๊ะ เนี่ยมันมีชุดนางฟ้ามาให้เป็นสองแบบก็คือนางฟ้าแบบมีปีก อันนี้ก็จะเป็นแบบออกแนว นางฟ้าบนสวรรค์อะไรเห็นหัวมันแม่หัวมันจะมีวงกลมๆอย่างเงี้ย เออ ออกแนวแบบนางฟ้า แบบนางฟ้าบนสวรรค์นะอ่านี่น่ารักไปอีก ชอบมากเลยอ่ะ ต่อไปอันดับที่สองนะคะ ที่ชอบมากก็คือ นี่เลยจ้า เห็นไหมอ่ะ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม ใช่ เขาสามารถที่จะทำแมปของเราอ่ะ ให้มันเป็นแบบว่า อะไรอ่ะ เป็นหิมะ สามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาหิมะมากน้อยแค่ไหน จะเอาไปปกคลุมอะไร อ่า ตรงไหนไม่ให้มีหิมะ คือแบบ เฮ้ย เขาคิดได้ยังไงอ่ะ แบบเจ๋งอ่ะ พี่ปอชอบเหมือนกันนะอันเนี้ย พี่ปอก็เลยให้เป็นอันดับที่สองดูดิ เห็นป่ะ พี่ปอจะเอาหิมะไว้ตรงต้นไม้ก็ได้ ไม่เอาก็ได้ เอาไว้บนตึก เอาไว้บนถนนนะ คือแบบว่า โอ้ มันสวยมากอ่ะ ก็เลยให้เป็นอันดับที่สองนะจ๊ะ ต่อไปเป็นอันดับที่สามที่พี่ปอให้นั่นก็คือ นี่ละจ้า คืออยากให้มันอัปเดตมานานมากแล้วอะในสวนสนุกมันต้องมีอะไรมากกว่านี้เข้าใจปะ แล้วมันก็มีนี่ และมีจริงๆด้วยนั่นก็คือม้าหมุนนั่นเอง พี่ปอยให้อันดับที่สามม้าหมุนคือแบบ เออ น่ารักอะคือเห็นของเมืองนอกนะ อันนี้คือเหมือนเมืองนอกมากเลยนะ คือแบบ โอ้แบบเขาทำสวยแล้วม้าหมุนเขาแบบเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงอะแต่ของประเทศไทยอะคือแบบในงานวัดอะคือแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อะในงานวัดคือแบบ เฮ้ยมันจะมีม้า มันจะมีเป็นพวกเป็ดพวกห่านพวกซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยเราต้องไปขึ้นซูเปอร์แมนมันใช่หรอเฮ้ยไม่ใช่ ใครเคยขึ้นซูเปอร์แมนบอกพี่ปอหมีแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยเออใครเคยขึ้นบอกด้วยชอบขึ้นตัวอะไรเอออยากให้มันเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยมันคงจะดีไงเออต่อไปอันดับที่สี่นะจ๊ะที่พี่ปอโหวตให้และชอบมากนั่นก็คือนี่เลยบ้านบ้านที่เขาสร้างมาให้แต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะให้น้องๆอ่ะสามารถจินตนาการเอ่อเอาเองบ้านหลังนี้อยู่ตรงไหนมันอยู่เอ่ออันนี้มาที่ไหนเนี่ย สวนสนุก เดินออกมาจากสวนสนุกมันก็จะเจอบ้านเลยนะเห็นป่ะมันอยู่ข้างหน้านั่นเห็นไหมใครไม่รู้แล้วถามพี่ปอว่าบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ตรงนี้นะตรงข้ามสวนสนุกนะจ๊ะนี่คือจะบอกว่าบ้านน่ารักมากเออเดี๋ยวพี่ปอจะสร้างแบบนี้แหละ <laughs> ไม่รู้ความสามารถจะถึงหรือเปล่าแต่ว่าพี่ปอตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะแต่ไม่ใช่คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูพี่ปอตกแต่งบ้านหลังนี้ว่าจะเป็นแบบไหนบ้านเอ่อพี่ปอจะแต่งออกแนวสไตล์มินิมอลเออเฮ้ยพี่ปอโคตรเท่มินิมอล <laughs> ออกแนวสไตล์แบบว่าเออน่ารักอ่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันละกันไม่พูดเยอะเจ็บคอ <laughs> นี่คือบ้านหลังนี้เขาสร้างแบบเฮ้ยสวยอ่ะเออพี่ปอต้องขอแบบว่าเก็บรายละเอียดเขานิดนึงเดี๋ยวจะไปสร้างเองบ้างเออสร้างแบบว่าน้อยๆแต่สวยอ่ะเอองงมากเลยเห็นป่ะมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเออสวนสนุกนะหันหน้ามาก็เจอเลยนะจ๊ะสำหรับใครที่ไม่รู้ต่อไปอันดับที่ห้าที่พี่ปอให้นั่นก็คืออันดับที่ห้า อะไร นั่นก็คือนี่เลยต่อจากบ้านหลังนี้ก็ไปบ้านหลังนู้นเลยเห็นไหมปูนปูนปูนเห็นไหมคืออะไรบ้านซานต้าบ้านซานตาคลอสนั่นเองคือแบบเออน่ารักมากเลยอ่ะบ้านไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่าไงอ่ะเป็นเหลี่ยมๆหรือเป็นอะไรมันสามารถเป็นได้หลายแบบและนี่ก็คือบ้านซานตาคลอสคือแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะและมันง่ายด้วยนะใครลองเอาไปสร้างดูนะคือแบบเอออ่ะต่อไปนี่ก็คือมันสามารถที่จะจัดเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงานรื่นเริงได้อ่ะอ่าเนี่ยจัดเป็นงานเออน่ารักดีเห็นป่ะเขาจัดให้ก็สวยแบบใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะเราต้องมีปาร์ตี้กันเราต้องมีแบบซานตาคลอสมาแจกของขวัญนะเออใครอยากได้อะไรบอกพี่ปอพิมพ์บอกมายังคลิปที่แล้วเออถามว่าพี่ปออยากได้อะไรตอนเด็กๆอ่ะก็อาจจะได้อยากได้บาร์บี้ป้าอยากได้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆเท่าแบบเท่าตัวเองอะไรเงี้ยเคยอยากได้เนาะตอนเด็กอะอะไรเงี้ยเออใช่ไหมใครเคยอยากได้อะไรตอนเด็กและเอาถุงเท้าวางไว้ปลายเท้าอ่ะใครเคย <laughs> ใครเคยทำแบบนั้น แต่ประเทศไทยคงไม่มีหรอกเนาะอืม ต่อไปอันดับที่หกที่พี่ปอให้นั่นก็คือ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ จะบอกว่าอันนี้อันที่หกนะ สนุกมากลองเล่นกันดูหรือยัง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูคลิปนะเล่นแบบมันมากเลยอะ่ะ เออ นั่นก็คือรถอันนี้เองเป็นรถของซันต้านะ ให้อันดับที่หกเล่นมันมาก ใครเล่นแล้วบอกพี่ปอด้วย มันมันแบบไหนพี่ปอ คือมันมันแบบว่า แบบเอาไปแกล้งคนนะเนี่ย เห็นป่ะดูแบบสวยๆหวานๆจริงๆอะแกล้งคนมันมากเลยอะเขาจะยิงเอ่อกล่องของขวัญไปใช่ป่ะแล้วก็ยิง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 ตุ้มตามตุ้มตามเป็นระเบิดโอ้โห สุดๆเลยลองไปเล่นกันดูนะจ๊ะมันสุดๆไปเลยเนี่ยเอาไปแบบว่าถล่มแก๊งยากุซ่าเอาไปถล่มแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ยู เอฟ โอ อ่ะโอ้โหโคตรมัน จะบอกว่ามันสุดๆนี่เห็นปั๊บตรุ่มตรุ่มตรุ่มจริงๆคิดว่าลงไปจะกลายเป็นแบบดอกไม้แบบแหวนแหววแบ๊วแบ๊วเฮ้ยไม่ใช่อ่ะเออก็คิดว่าเป็นแบบนั้นแต่ไม่ใช่เออช่างมันไปดีกว่า <laughs> เฮ้ยสวยเนาะชอบชอบชอบเนี่ยน่ารักดีอ่ะแล้วเขาทำเหมือนมากอ่ะเห็นไหมเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนมากเลย ต่อไปก็อันดับที่แปดที่พี่ปอคิดว่าโอ้ก็ดีอ่ะก็ดีอะไรเงี้ยใช้คำอย่างงี้นะก็ดีอะแก <laughs> ก็ดีอะเอ้ยไม่ใช่นี่อันดับที่เจ็ดขอโทษทีอันดับที่เจ็ดอันดับที่เจ็ดนั่นก็คือชุดของเด็กทำไมพี่ปอให้อันดับเจ็ดอ่ะพี่ปอเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเด็กเท่าไหร่ไงส่วนใหญ่พี่ปอจะเล่นเด็กเอ่อเป็น ผู้ชายผู้หญิงมากกว่าเด็กอะคือเล่นน้อยมากเด็กเขาจะให้มาสามชุดนะแต่ผู้หญิงอะเขาจะให้มาสี่ชุดเออเด็กผู้หญิงอะเออน่ารักดีอันนี้เหมือนชุดนักบวชเลยเนาะนักบวชมีปีกปะ ก็คือชุดเทวดานั่นแหละเนาะนางฟ้าอะไรเงี้ยเอออันนี้น่ารักทำไมอันนี้ไม่มีหมวกอะ เออทำไมอันนี้ไม่มีหมวกบอกด้วย เออนั่นน่ะดิอันนี้พี่ปอให้อันดับที่เจ็ดใช่ไหมต่อไปอันดับที่แปดจ้า มามาดูกันว่าอันดับที่แปดคืออะไรงงมากเลยอ่ะ อ่ะจริงๆว่าจะให้อันนี้อันดับที่สิบเออนั่นน่ะดิคือแบบมีทำไมอ่ะใครรู้บอกพี่ปอด้วยพี่ปอคะมันอยากจะเป็นแบบสุนัขจิ้งจอกแบบแบลหรือเปล่าเอาไปทำเป็นปีศาจจิ้งจอกอะไรเงี้ยพี่ปอจิ้งจอกสาวมาแล้วแล้วก็เป็นแรคคูนหรือเปล่าอืมเอามาทำไม เดี๋ยวไปหาละครสั้นทำดีกว่าเนาะอืมจิ้งจอกสาวเจ้าเสน่ห์เย่ ต่อไปเลยจ้า อันดับที่เก้าที่พี่ปอให้นะจริงๆอันนี้น่าจะเป็นอันดับที่ เอ่อที่แปดมากกว่านะอืมมันก็คือแบบว่าเป็นมงกุฎดอกส้มดอกไม้อะไรเงี้ยมันเป็นมงกุฎดอกไม้น่ารักดี แต่ก็เออก็ไม่คงไม่ได้ใส่อะเพราะมันมีพวกหมวกพวกแว่นอะไรพี่ปอไม่เคยใส่เลยนะเขาจะมีเขามาให้ด้วยมีแว่นมาก็เลยแบบเฉยๆอะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ก็เลยเออไม่เป็นไร มันจะมีปีกมาให้ด้วยแต่ก็อืมให้เนี้ยเป็นอันดับที่เก้าไปแล้วกันเพราะว่าพี่ปอไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ก็เลยให้มันเป็นอันดับที่เก้านะคะต่อไปอันดับที่สิบนั่นก็คือ ของตกแต่งต่างๆนะจ๊ะพวกเนี้ยพี่ปอให้เป็นอันดับที่สิบเพราะว่า มันไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วกันเนาะพอมันหมดเคส <laughs> เคสพอมันหมดเทศกาลคริสต์มาสอ่ะพี่ปอคิดว่ามันก็คงไม่ได้ใช้อะไรแล้วอะก็เลยเออให้เป็นอันดับที่สิบก็แล้วกันนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆการจัดอันดับของพี่ปอในวันนี้ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างน้องๆบอกว่าพี่ปอไม่ตรงกับหนูเลยบางคนก็บอกว่าตรงแต่จริงๆแล้วอยากทราบว่าอันดับที่หนึ่งน้องๆให้อะไรเป็นอันดับที่หนึ่ง อ่าลองบอกมาซิว่าตรงกับพี่ปอปะขอแค่อันดับเดียวเท่านั้นของพี่ปอให้ชุดนางฟ้าอ่าโอเคค่ะคลิปนี้ก็จบกันแล้วนะจ๊ะลองเอาไปเล่นกันดูนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าใครหยุดใครหยุดใครหยุดช่วงนี้บอกพี่ปอด้วยพี่ปอคะหนูหยุดแล้วค่ะหยุดถึงปีใหม่เลยโอเคไปแล้วบ๊ายบายเจอกันทุกวันนะจ๊ะ อืมแต่ละ